สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
มื้อนี้ก็เฉิมกับพาพี่น้องเนาะค่ะเขาป้าน้ำใหม่เด้อค่ะหาน้ำใหม่น้ำกันมื้อนี้ค่ะหาแหนงน้ำใหม่ไปต้มเนาะเถอะเนาะ
แน่นอนไป
ไปพี่น้องฝนตกมาเพิ่นคือสิออกดีอยู่ ดูความบ่ได้ไม่ก่อมันเนาะ
อืมจ้องเลยปะ
พุ่นน่ะ ลากลากอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ อือแหนงน้ำใหม่
ที่นอนงาม
เบิ่งมึงนี่ เปลี่ยนดีแท้ก่อนนี่นะ พอเห็นเด็กเกิดอยู่เกิดอยู่
ไปครับ นอนหมดนอนงาม
เห็นปะ นอนนั่งดินค่ะ นอนนั่งดินเนาะพี่น้องเพิ่นก็สร้างเครื่องใหม่เข้ามาเดี๋ยวรอให้เสริมถึงหนาหน่อไม้อีหลีก่อนนะค่ะหนานี่มันยังบ่แม่นฤดูหน่อไม้ปานใดมันเป็นหน่อไม้กระสะซื่อๆหน่อไม้ฝนหลง ปิดน้ำค่ะ หน่อแรกก็งามงาม อ่อนหวานแซ่บไปดิเนี่ยค่ะ
มันอยู่ไหนมันพี่น้อง
อืม งามงามค่ะ
ครับ หนึ่งแหนงครับงาม สองแหนง โอ้แหนงงามเนาะ
มีหลายอยู่ แต่ว่าจะถึงบนบ้านนั่นดึงออกไปนี่ นี่ก่อนเลยบ่ล่ะ นี่ อีกตกละ
หนึ่งละปกละ สอง
อีกแล้ว
พี่น้องเห็นจะไป
ฝนตกมาน้องดินมันก็ออกอยู่เนาะ อืม อืม อืม
อืมงามหมด
ตัวขาวงามๆ
ครับ
มานั่งดินสามนอกค่ะ พี่น้องนะ ต้มแซ่บไปนิดหน่อยค่ะอันนี้เหนียง แหนงกับงาม ไม่ได้ฝนมีดปะเนี่ย
ฝนอยู่
แหนงก็ยังงามค่ะ พอได้ต้มขาย ขณะนั้นก็ได้ต้มกินค่ะ
จับนี่เนาะมือนั่นเนาะ
อืม ต้มกิน ใช่ปะ อย่าว่องเลยค่ะ บ้องมันตัดโตแซ่บเอาไปมกหมอ ในงูดำก็ติดใจ น้องไผ่แม่ มากิน อืม อืม มันพอเห็ดขมพี่น้อง อืมดอกมันไง ว่า แข็งได้อยู่ดิเนี่ย ไปน้ำก่อนอืม งองามเหียง โอ้ มา น้อยใหญ่พี่น้อง นี่อีกน้อหนึ่ง อืม คุณน่ะนอนไหนจังเด็กเนี่ย
บุญทางครับ
มันเอานอนงาม
ทางตายไปตรงนี้ ถึงละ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  ถึงละเสือ อืมน้องงามดีเนาะ ไม่หักกลางไหม อืมน้องงาม จนได้ครับ
ถึงได้ค่ะนะ
นี่ งามเรียกเรื่อยๆไปเถอะ
อืม เดี๋ยวนะ งามงาม อืม บ้องค่ะ อืม นอนนี่กับหัวถ้าเกิด ค่ะ
อืมใช่ครับอืม
ฮักกับแมงสิเนาะ หนึ่งแมง
อยู่ในอีกแหนงหนึ่ง
นี่นะ
สอง
สองหนึ่งนอด้วย
มาพี่น้องมาปลาเกาอยู่นะครับ
โอ้
ปลานี่
เธอสิมาได้พี่น้องก่อนนี่จะละเชื่อนะ
ปลานี่มนเอาครับ มาสิมาได้ โอ้
มันแม่นเลิกมาไก่นี่เนี่ยค่ะ มันมาได้ไก่คนนี้
ไป อืมสมมุนไหมครับได้เยอะ
มีอยู่ค่ะเนาะ ก่อนละสองสามนอสุดๆก็ดีใจละ คอยเป็นโป้งทุกรอบที่เข้ามาน่ะ
นี่
อีกหนึ่ง
จะไปแม่นมา
ตาเต้าหน่อยพูดเนาะ
เอาไปกันไปกัน เอาเลยเอาเงิน
คุณหักน้อยไง อืม ความแหลมคม น้ำ ค่ะ
อืม นี่
น้ำนี่ พี่น้อง มันจะออกมันก็ได้พูนขึ้นมาเนาะ อืม ต่อก็ไม่อยู่ทางพี่ ออกมาจากต่อได้ อืม อืม
โอเคต่อลุ่มเหรอ
อืม อืม
อืม
ค่ะงาม
งาม
อืม
อืมพุ่น
มา อืม อืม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 
อ๋อแดงๆก็ได้ ซิมอนเขาได้
อืม
แต่ละก่อ
อืมค่ะ
งามครับนี่
ตาเต้า น้ำหางเต้า ค่ะ
อยู่ใน อืมน้ำ
น้ำไหล โอ้ย ค่ะ
อืมครับ คุณพี่น้องน้องงามน้อง
อ่า
อืม น้องงามดีดิ
อ่อนดีอยู่
นี่ครับ
ค่ะ
เขาได้บ่ล่ะ
โอ้ยมือบ่ถึง
ถึงบ่ อืมหาไม่เจอ หาจะเอาจนได้ครับ
เห็นแล้วก็ไม่อยากให้พลาดค่ะ
ในไหน
นี่น้ำไม่ก่อนนี้ วิวุ่นเอก ฮะ มันระบาด
นี่พี่น้องตัวนี้งาม
คุณค่าได้หลายอยู่ก่อนเนี่ย น้ำดีอยู่
โอ้ยก็เป็นตะมนครับ
นอนตุ๊ปุ๊ อืม อืม นอนใหญ่อยู่ อืมค่ะ
นี่พี่น้อง
ใส่ต้มเลยได้ค่ะ พืดเดียว
ตัดเลยฮะ
พี่น้องปรุงอยู่ ไม่ได้กลนนะคะพี่น้อง ส่วนน่าจะเคลียร์บ้างแล้วก็สิตัดเอาเลย พี่น้อง
อืมงาม
งามงาม
ปกไปครับนี่
อืม เอ๊ะนอน อ่ะโอ๊ยน้ำท่วม
น้ำน้ำน้ำ น้ำท่วมมาพี่น้องน้ำหลายปีนี้
อืมนอนสองนอนบอกอยู่ทางนั่นน่ะ
ได้ปะ
สามนอนไปน่ะ อืม มันจะไปทางนั่นบ่
ได้ไงปะ หาเขากัน
อืม จมตื้นกัน
แต่เต้าดิ
อืม นี่
อืมครับไป พี่น้องแหนงกัน แหนงงามเนี่ย
อืมพอได้ต้มก็เอาดิค่ะท่าน อืม อืม
ครับ
มึงพี่น้องมึงน้ำใหม่ค่ะเสริมจากจังไดมึงเนาะกล่องสีบลมมาเนาะมาเนาะ อืม
ไม่ดีเนาะ
อืม อ๋อ อืม หนึ่งเนาะ
อ่ายกไว้เนี่ยนะยกไว้เท่านั้นแหละ
อืม อืม สองเนาะ เห็นเนาะพี่น้อง สามเนาะ งามนี่ ดูปะนะ งามเฮียงค่ะปะนะ เนาะค่ะ เอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาพี่น้องคุณนะนี่นอนได้ครับ นอนงามนี่ ถามนอส่วน
ดูปะนะตามนอสั่นกันอ่อนๆค่ะ
ไปครับ นอนงามนี่เนาะนอนใหญ่เห็นแต่ปลาย มาเบิ่งดีบ่เห็นเลยเนาะ เอามาละ เพิ่นเขาหนีบยาวเติบอยู่ดิ
โอ้ยนะ
บ่เพิ่นยาว
นะ โอ้ยยังนอนงาม
พุ่น
เบิ่งค่ะ พุ่น
ก่อนนี้พี่น้องงามครับ
นี่ นี่
ต้องเบิ่งดีๆเนาะ
อันนี้ก็คุ้มแล้วนะ
พี่น้อง งาม
นี่แหนงพวกนี้
แสดงว่าหมานอยู่
แหนงกับงามๆค่ะ
ไม่นี่หมานเขา แล้วมือประทันเพิ่นครับ
มือมันกับพ่ทัน แต่ว่าเพิ่นกับบ่มามาดูดอกมันปลาบ่ใหญ่ผู้ใดก็เมื่อยเนาะ ปลาห่าง ปลาสามสี่ก่อนเนาะ มาตรงไก่ ถือว่าโศกเขา เอามือกับโศกเพิ่น เปลี่ยนกันค่ะ เปลี่ยนกันโศกเปลี่ยนกันหมัน
อืม
อืม จะได้เนี่ย เห็นปะป่ะนะ
งาม
งามงาม
บ่วงก็งาม
มองก็อ่อนดิ
นี่น่าเสียบนะ
อ่อนเลยนี่ปุ่นนะ ถ้าสีแก่ๆนี่ยังอ่อนเลย อืม อืม
นี่ น้องมังกรนี่ครับอยู่ไหนมนเข้าไปยากครับ น้องเห็นบ่ครับกอนี้
เห็นไหมค่ะ
หนึ่ง
อืม อืม
สอง
อืม แมงแม่นหมดที่น่ะ
สาม เดี๋ยวดึงออกกันครับพี่น้องแดงนี่
อืมอืม
น้อยใหญ่งามนี่เนาะ
อืม
น้องงามไหมมา อืม
งามงาม อืม
อยู่กลางอีกเถอะสองเนาะ
อืม ไก่สองเนาะ เดี๋ยว
ถึงมา
อืมอืม อืม งามงาม นี่ค่ะ บ่หมดง่ายๆ
อืมงามเนาะ
น้องจะเสริมสีล้วมสู่เบิ้งข้างนอกแล้วค่ะ
เบิ่งก่อนี่พี่น้องก่อเดียว
ก่อนนี้ก็ได้หลายอยู่แล้วพี่น้อง
ที่เป็นตะมนดีเนาะ
อืม นี่น้อยก็จริงแต่ว่าหน่อไม้ยามนี่มันต้องไอ้หน่อไม้พันธุ์นี่มันต้องเป็นค่ะนอกกระซะ ใหญ่เต็มที่มันก็บ่ได้ใหญ่หลายดอกพี่น้อง นี่จะนี่ละ อืม อืม เอาละไปที่นี่ นี่นี่เพิ่นต้มกินค่ะต้มกิน อืม
ทำนี่พอดีงามเนาะ ต้องตัดพอดี
บางสันบางนั่นกะ มันลายก็อยากตัดดูดิ งอมงามรถเนาะ ลอง นี่ก็ติดแบบนี้ออกครับ ลองนึงค่ะ ไปค่ะเราจะพาไปเลาะตอนนะจ้า
นะครับอยู่ในประเด็นคือสิมุนเนาะ มือมีดมันเป็นมือเสียมครับ
นี่
ใส่เสียมมุนเบิดครับน้องไหม
ใส่บ่เป็นหรอกค่ะ เลยสิบางไงจะเสริมก็เอาบ่เป็นมาเนี่ย
หนึ่งเนาะ
งามงามดิ นี่หน่อยหลายหลายเนาะ ต้มนั่นเนาะ ไปต้มกัน
ไป
อืม เออ
อืมหน่องาม
น้ำก่อนนิดหน่อย อืม อืมมาทำยังไงวะ
ดูเนื้อกอครับหน่องาม
เฮ็ดอาวุธห้อง โอ้ย
เดี๋ยวกวางเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวอีกหน่อยเถอะ
สองนอ
สองหน่องามครับไปเฮ็ดอย่างเถอะ
ไม่เหลาไม่เหลา
นี่ได้
ว่าไม่เหลา
ได้วุฒิครับ
ไม่เกาะ เนี่ยค่ะให้อุปกรณ์ละ คมเขาไปเอาเมาส์ก็เกาะเอา เนี่ยมันงามแล้วเนี่ย อืมเออ
อืมถูกแล้ว
มาแล้วไป
ได้ปะได้อีกหน่อย อืมงามดี
งามเห็นแล้วก็ว่าอยากทิม มันหายาก
ได้ครับ
ไปพี่น้อง
รอต่อครับ นี่พี่น้องน้องใหม่งาม
งามงาม
มาแล้วกว่านี่ได้กินน้ำเพิ่นเยอะ
นี่ โอ้แต่น้องงาม
ครับ เบิ่งก่อนนี่งามเนาะน้องใหม่น้องนี่
โน่นน่ะกูน่ะ โอ้ยไง
อืม ไปครับงาม
ค่ะ
น้องน้อยน้อยใหญ่ครับ เห็นแล้ว ไม่พลาดท่าน
นี่ว่าทางนี้
นี่พี่น้อง
โอ้ย
หักเลย ว่าจะมือ
อืม มันก็จะถึงไหนเนาะเนาะ
ทุ่น น้องงามครับ อืมน้องงามนี่เนาะ แต่ของยาก ขึ้นมาอึบอึบอึบ รถเขาจะได้ อืมงามเยอะ ครับ ครับ สองน้อง
ของนอกค่ะพี่น้อง
งาม
น้องหัวก็ยังดึงไว้ ว่าสิได้เด้อพี่น้องน้องใหม่
น้องงามแบบน้อยก็ได้ น้ำก็ท่วมแล้วพี่น้องปลาน้ำใหม่เขาปีนี้ มนครับเนื้อถือขึ้นมา น้ำท่วมละ โอ้ก็สิได้แต่ละเนาะแล้วกว่า
อืม มันก็ไม่
โอ้เตรียมตาแล้วตอนนี้มาเนี่ย นองามนอใหญ่
งามนอนไง ปาดกัน อืม หน่อย อ๋อ เธอสิได้เนาะพี่น้องเนาะน้ำใหม่กูนะ แต่ว่ามันก็คุ้มอยู่ค่ะ ก่อนน้อยๆนึงเขาได้ก่อนนึงก่อนนึงเติมกันเลยกะ ได้หลายได้แกงเลยนะพุ่นนะทั้งรูปน้อยใหญ่ๆเด้อค่ะ กระต้านึงคือเก่าพี่น้องมึงเด้อค่ะมือเนี่ยพุ่นละกระต้ามาเนาะเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเสริมกับขอฝากไว้สักนิดเนาะค่ะฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะเสริมแล้วกันในหูดำน้ำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ